นะถึงจะทำอย่างนี้นะแล้วก่อนจะ ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เนี่ยที่หินคุกลงเนี่ย ระหว่างหินคุกกับขอบขอบที่เราจะเทมันมันต้องยี่สิบเพราะว่ามันจะเผื่อทรายห้าเซนถูกไหมไอ้ตรงเนี้ยหินคุกลงเนี่ยมันวัดมามันเหลือสิบห้าซึ่งมันต้อง ก็ช่างบอกว่าต้องบดอัดไปแล้วมันจะลดไปอีกห้าเซนนะก็ต้องช่วยกันดูว่ามันตรงไหม เออมันจะบดอัดลงไปอีกห้าเซนได้จริงไหมอันนั้นก็ต้องเช็คก่อนนะ
ก่อนลง
หลบซอยอันนี้ยังพอได้หลบซอย อันนี้เป็นของเก่าใช่ไหม
ฝั่งนี้
อันนี้เก่าใช่ไหม
ใช่นั่นใหม่
อันนี้ใหม่เออมันก็หลบซอย คือถ้ามันหลบซอยเรา
นี่สอง
ก็ลองดูจำนวนให้มันครบแล้วกัน อันนี้หลบซอยที่ปอบอกอะโอเค วิ่งรอก่อน ไม่ตลับเม็ดเรากี่กี่เม็ด
เทเทปยาวอ่ะเทปยาวอยู่ไหนเอามาปะ
เอ่อห้าครับ
ห้าใช่ไหม
ครับ
ถึงป่ะ
ไม่ถึงนี่ห้าเออกี่ละครึ่ง
ไม่ถึงห้าไปนู่นเลยไปนู่นนู่นเลยสุดเลยสุดเลย
อ่าฝั่งโน้นเลยฝั่งโน้นเลย
เออเหยียบคนเลยเหยียบคนเลย
นี่ตลับห้าหรือแปด
อ่าเอาสี่เมตรห้าสิบเพราะมันเป็นส่วนตันโอเค
มามา
เอามา โอ้นี่เอาตรงขอบบ่อมองเฮ้ยขอบบ่อสลับกันเหรอดูแบบ ใช่ เมตรห้าสิบโอเค
หกเมตร
ต้องเหลือยี่สิบเลยนะ ใส่ห้าเซนอ่ะ ไหม เห็นไหม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาปรับเลย
ต้องขุดทิ้งดิ
ต้องบด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบดอีกรอบนึงครับไอ้
หรือว่าเกลี่ย
เนี่ย
ไอ้ไอ้รถสี่สิบตัน
ไม่จะ
ต้องมันต้องยี่สิบถูกไหม
ครับผม
เพื่อทรายห้าเซนอ่ะ
บดลง
เดี๋ยวพอไอ้รถไอ้ไอ้รถคันนู้นมันวิ่งบดอ่ะมันจะลงไปประมาณห้าเซนนะครับ
อ่าครับ
ครับพอพอ
นวดไปนวดมานวดไปนวดมา
นวดไปนวดมาครับ
ได้
เออยังไงอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
เออยังไงอ่ะ
มันเป็น โฟร์แมนไม่อยู่
โฟร์แมนกำลังมา
ตัดไว้ทำไม
เออแต่ตรงนั้นด้วยมันถ้าตัดท่อเนี่ยโอเคนะตรงนั้นท่อเขาตัดระหว่างท่อเนี่ยเพื่อมันแตกระหว่างท่อ แต่อันนี้เราไม่รู้อันนี้
ห้าเมตรมาเลยแล้วก็
นี่น่าจะจอยตามระยะห้าเมตรใช่ไหม
ห้าเมตรครับ
ใช่ไหม
ห้าเมตรมาแล้วก็ท่อ